เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมกายนะฮะ เอ่อวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะฮะ ใครมันต่อยแล้ววะ เออไม่มีอะไรนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับแบบ Ohio นะฮะผม ซึ่งแบบนี้นะเป็นแบบเอ่อคล้ายๆกับ map เอ่อดาฮูดนะ แต่เป็น map ที่มีชื่อว่า Ohio แทนนะ ซึ่งก็เป็น map ที่เรียกว่าไงดี ก็สวยอยู่นะ อุ้ยนั่นใครเอ่ยเขากำลังจะวิ่งไปไหนนะเขาวิ่งเข้าลาไปละโอเคเปิดเข้าไป ซึ่งเอ่อวันนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่าไงดี รีวิวเกมนะ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยร้านอาหารมีขายทอมมี่กันด้วยเหรอ ไอ้นี่นี่ร้านอะไรอ่ะก็คืออะไรอ่ะอะไหนชื่อร้านอ่ะ เดี๋ยวนี้ทำไมมีตู้นี้ด้วยวะ อุ้ย ใครต่อยอะไรแน่แน่แน่ใครต่อยอะไรอ้าวไม่มี โอเคโอเคไม่มี ไม่มี อุ้ย เดี๋ยวนะ What Molotov อยู่ในร้านอะเออเอออุ้ยเขาปาได้เลยเว้ย เฮ้ย อย่างงี้ต้องลองของหน่อย มีคนให้ลองไหมอุ้ยยังไง ใครมันต่อยอะไร อุ้ย ต่อยกันอยู่เหรอ นี่เนี่ย อุ้ยไฟไหม้อุ้ยไฟไหม้อุ้ยตายตายตายอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งดีไปแล้วอุ้ยอุ้ย อะไรอะ next play check in สามนาทีอ๋อโอเค แล้วคำออนเซิร์ฟนี้ว่าอยู่หรือเปล่า ซึ่งเอ่อโมเดลผมขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะ นี่เป็นโมเดลแบบข้างนอกโมเดลแบบเอ่อเรียกว่าไงดี เอ่อช่างมันแล้วกัน เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าป่วยนะฮะก็ตอนนี้ป่วยอยู่ก็คือเสียงแบบเฮ้ยอะไร อะไรครับพี่ อะไรครับพี่ อัดคลิปอยู่นะ อัดคลิปอยู่นะ อย่านะ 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 มันต้องมาไหนบ้างวะเฮ้ย อะไรคุณ อะไรคุณ อะไร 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาสู้อ่ะเฮ้ยสู้อ่ะอืมอืมอืมสู้อ่ะสู้อ่ะอืมบัดมวยอืมมันสู้อ่ะสู้อ่ะอืมไปไงเราไปไงเราอืมอืมงงดิงงเตะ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 ดิเดี๋ยวฮะอืมเดี๋ยวนี่เหรอวิ่งมาดักเลยอืมอืมอืมเป็นไงเป็นไงฮะหาเรื่องกับเพนกวินนะฮะหาเรื่องกับเพนกวินนะเราอะฮะมานี่กดจีเพื่ออุ้มได้เลย ให้เดานะ น่าจะกด E เพื่อฆ่านะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่แน่กระทืบเลย ล้มลง นารูโตะ เดี๋ยวทำไมทำไมนารูโตะมาอยู่ใน Ohio เนี่ย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ร้านตัดผม What the heck What the heck ฮะร้านตัดผมใน Ohio เขามีลูกซองขายด้วยเหรอ ว้าว อุ้ย มีคนยิงกันหรือเปล่าได้ยินเสียงแว่วๆตุ๊บปิ้งตุ๊บปิ้งอุ้ย อุ้ย เฮ้ย ถือปืนทำไม อ้าวยิงกันแล้วเฮ้ย มายิง อ่ะเรายิงมั่งสิครับ รออะไร <laughs> เอ้า ไปไหนแล้ววะ เอ้า ตอนแรกก็เห็นยิงกันไม่ใช่เหรอ แหมแต่ละคนการแต่งตัวนี่เหมาะกับเป็นคน Ohio เฮ้ย อุ้ย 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 ปืนเยอะเลย อุ้ย ปืนเต็มตัวเลย อุ้ย ปิดบ้านล็อกประตูโชว์ให้ดู <laughs> บ้านใครไม่รู้แต่กูเข้าก่อนละจังหวะนี้ อุ้ย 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 ยิงกันแล้ว อุ้ย ยิงกันแล้ว อุ้ย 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 ยิงกันแล้ว ไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยว เออ ขับไป ขับไป ขี่ไป ขี่ไป อุ้ย ตายเลยเหรอ อุ้ย ยิงตายเลยเหรอ ยิงปะเนี่ย อุ้ย เถื่อนจังเลย อุ้ย มาทางนี้ด้วย ปิดบ้านโชว์มาหนึ่งที ล็อก <laughs> ไป อย่ามาตรงนี้ ไอเวน เฮ้ย ไม่ได้ไปมั้ยเนี่ย ช่างแม่งกูไปอย่างนี้ก็ได้วะเหี้ย ไปแล้วเว้ย ตึ๊ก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 ตึ๊บ หลบ มึงเข้าซอก ไม่ตามมาหรอก <laughs> อุ้ย โอ้ย รถเข็น อุ้ย อุ้ย แอบขยะ เออ กดอะไรย่อวะ เออ กดสีป่ะ อ๋อ นี่ไง ใช่สี แล้วก็ปิด <laughs> หาซ่อนตัว ตอนนี้ผมว่าแกเรียนขยะละ มีเบคอนวิ่งอยู่ อืม เปิดถังไป ฮึบ อะไรอะ เขาพิมพ์อะไรเมื่อกี้ เขาย่ออยู่อะ เราย่อบ้างอะ โยโย่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ No one want to be friend with me โอ้ <laughs> ชีวิตเขาเศร้าจังเลย อุ๊ย อะไร ยิงกูทำไมเนี่ย เอ้า ยิงกูเฉยเลย เอ้า มึงยิงกูนะ มึงยิงกูนะ ยิงกูทำไม ยิงกูทำไมหึ ยิงกูทำไมสิ ฮะ ยิงกูทำไมฮะ มึงยิงกูทำไมสิ อืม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 โดดอะไร มึงโดดอะไรหนูโดดอะไรฮะ มึงโดดอะไร มึงยิงกูอ่ะ มึงยิงกูยิงคืนอ่ะ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก นี่เนี่ยกระทืบ <laughs> ไปละ ไปดีกว่า นี่นี่นี่ อุ้ยตุ้ยทีขอต่อยสักรอบหนึ่ง นี่ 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 นี่ไงเป็นไง อืออือต่อยต่อยต่อย เอาตังค์ อืออืออือ อืออืออือไม่ไง อุ้ย ต่อยกับเครื่องระเบิดเลย ไหนดูสิ ตู้เก็บของ โอ้ เรามีของอยู่นี่หว่า เก็บ เอาขวานมาใช้ แล้วก็สเก็ตมาใช้ แล้วก็ลูกซอง ลูกซองกำนันเก็บไป โอเค ซื้อทำไมอูซี่ไม่ใช้ครับ นี่เป็นไง เรามีสเก็ตบอร์ดด้วยข้างนอก อ๋อนอเป็นไงเท่เปล่า ไม่เท่เลย <laughs> ขี่สเก็ตบอร์ดใน ในที่แบบนี้เนี่ยนะ แหม นี่คนเมื่อกี้เขามายิงเราก่อนนะ เราก็แค่สวนเข้าไปนะ เราไม่ผิดนะ เราไม่ผิด เขายิงเราอ่ะ อุ้ย จะมาถือขวานขวานมา อุ้ย อ๋อ เอ้า ไอหมอนี่มันเอาเว้ยเฮ้ย ไอหมอนี่มันเอาเหรอ เอาเหรอ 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 อืม กระทืบ เอ้า อุ้ย ไอ้นี่ก็เอาด้วยคนหนึ่ง ไอ้นี่ก็เอา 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 ไอ้นี่ก็เอาเว้ย เอาเหรอ เอาเหรอฮะ เอาเหรอฮะ เอาเหรอ เอาเหรอฮะ อืม ไปละ หนี โอ้ยละโย นี่ นี่ อุ้ย ใครต่อยกัน อุ้ย อะไร อะไร อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย ใจเย็น ใจเย็น อุ้ย เอ ที เอ็ม ม่วง อุ้ย ไปแล้ว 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 อุ้ย อย่า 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 อุ้ย อย่า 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 อุ้ย อย่า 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 เออ มันจะยิงเรา เฮ้ย มันจะยิงเรา เวลา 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 อืม โจ้ไง อืม โอ้ย เจ็บคอเลย <coughs> โอ้ย โจ๊ก โจ๊กขิง โดดโฉบหนึ่งที ดีเลย อุ้ย มัน มัน <laughs> มันจะควักมือมันจ่อยิงเราเลยเมื่อกี้เนี่ย อุ้ย อุ้ย ทำไมคนเกมนี้มันดุจังเลย เออ คนมีปืนทุกคนที่มัน มันสู้ไม่ได้จริงนะ <laughs> เออ อุ้ย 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 งี้ มันดุจังเลยอุ้ยติดอะไรเนี่ย ทำไมคนเกมนี้มันดุกันจังวะ ปึ๊บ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  เอาละมาซื้อของเลยครับ ไม่มีอะไรน่าซื้อไปดีกว่า ว้าว อุ้ย อะไรอะสถานีดับเพลิง เฮ้ยไอหมอนี่อีกแล้วเหรอ อ่ะได้มายกสอง มาเลยไอ้น้องชาย ตึ๊ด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  ดึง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  ดึงดึงดึงอย่าหนีนะอนาคินอนาคินอย่าหนีนะอนาคิน ตึ๊ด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  ดึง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 อย่าละอย่าละอย่าละอย่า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 อุ้ย เอออย่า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 นะอย่านะอย่าอย่าอย่าอุ้ย ไปแล้วตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ไปแล้ว อืมอืมหนีด้วยความเร็ว แม่งเอ้ยโดนคำสั่งหกสิบหกเข้าไป คนเมื่อกี้นี่มัน แม่ มันจะเอาจริงเว้ย ตึ๊ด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  อ่ะตัว เอ ที เอ็ม เหรออ่ะฟันหน่อยแล้วกัน นี่อุ้ย นี่ นี่ มีใครมาไหม ทำเงี้ยเราต้องดูหลังตลอดอุ้ย ตึ๊ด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 เข้ามาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ นี่ นี่ไอ้โอเคเรียบร้อย โอ้เขาต่อยไอ้นั่นกันอยู่ ต่อยตู้ เอ ที เอ็ม กันอยู่ ตู้ เอ ที เอ็ม เกมนี้มันไม่ได้มีไว้กดนะมันเอามีไว้ต่อย อืมใช่ ไม่ได้มีไว้เก็บแต่มีไว้ต่อย ไม่ได้ฝากไม่ได้ฝากไม่ได้ถอดไม่ได้โอนอะไรทั้งสิ้นนะ ต่อยตู้ เอ ที เอ็ม เป็นไง เออ เอาดิ เกมมันแบบโคตรเจ๋งเลย เฮ้ย อะไรอะเสียงกลิ้ง ออกวัด วัด อะไรวะอยู่ๆก็มืด อุ้ย อุ้ยใครอ่ะอุ้ยยิงกันด้วยอุ้ยขอไปดูหน่อยละกันน้อง อุ้ยอุ้ย ฮะ เฮ้ยทำไมถือไม้มา ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องโอ้กระตุกมากเลย เขาว้าแบบอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยยิงกันแล้วอุ้ยยิงกันแล้วอุ้ยอะไรกันอุ้ยอุ้ยยิงกันอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ โดดโดดโดดดงดงดงโดดดงดงดง อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันถือปืนกันเต็มเลยเฮ้ย เฮ้ย ดูปืนวิ่งมาทางนี้วะอุ้ย อ๋อเขาเขาโอเคเขาเขาเขาต่อยเขาเขาต่อย โอ้ my god ทำไมแบบ Roblox มันถึงมีเกมเลยแบบนี้ด้วยวะเนี่ย นี่สินะ Ohio ชีวิตประจำวันคน Ohio เขายิงกันเหรอวะ ไม่น่าใช่นะ แหมงั้นวันนี้ก็มารีวิวชีวิตประจำวันของคน Ohio กันแล้วกันนะถ้างั้น เฮ้อ คลิปนี้ดี ไปได้แอปเปิล นี่นะคุณผู้ชมนะข้าวข้าวเช้าของคน Ohio นะฮะแอปเปิล ลูกเดียวเลยเขาอิ่มกันเลยนะ เป็นไง อ๋อ นี่ร้านมือถือใน Ohio นี่เป็นไง เจ๋งปะล่ะ โอ้โหโห คุณผู้ชม คิดว่ามือถือนี้มันยี่ห้ออะไร เอ่อ มีหกสี แล้ว อันนี้โล่งว่างเปล่า อันนี้ก็โล่งว่างเปล่า หน้าจอทีวีขาวโอเค เออ แล้ว ความเจ๋งของเกมนี้อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คุณตีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนในเคาน์เตอร์นี้ปะเนี่ยไอที่เช็คบิลตรงเนี้ยเนี่ย คุณตี แล้วหนีปะตัง drop ฮะ อย่างเงี้ยอ่ะแล้ว หายไปเลย ไปดีกว่า อุ้ย คน Ohio เขาเกิดกันอย่างนี้เหรอวะ อุ้ยแต่บ้านแถวนี้เยอะดีว่ะ แต่บ้านไม่น่าอยู่สักหลังเลย คืออยู่แล้วเหมือนจะมีคนมายิงอยู่หน้าบ้านตลอดเวลา เอาล็อกไว้ซะด้วยเข้ามาได้ของเวรกรรม อุ้ย โอ้เธอดูกระตุกฮะ ฮะ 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 อ๋อย่ออ๋อ อ๋อย่ออ๋อ เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาติดมันได้เอาเอาวิ่งวิ่งวิ่ง เอาเปิดไม่ได้เอา เคาะประตูเอาปังปังปัง เอาเข้าไปใกล้เอาปังปังปัง อุ้ย อุ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยอะไรของเขาวะ เฮ้ยอะไรของเขาวะ อะไร เอาจะเอาใช่ไหมมึงอะฮะเอาใช่เปล่าฮะเอาดิ ดึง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  โอ้ยระบบคอมแบทเกมมัน <coughs> เนี่ยแหละฮะไอ้ที่เห็นแหละมัน มันสุดยอดอะนะ เออ แล้วกูมาที่ไหนแล้วเนี่ย ที่นี่คือที่ไหนกัน เฮ้ย เฮ้ย วะ วะ เออ ว้าว เป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะ ที่นี่คือ Ohio นะฮะ แหมเป็นไง สุดยอดเลย นี่ เป็นไงเฮ้ย แหม แหมชีวิตประจำวันของคน Ohio นะฮะ มีได้แค่ที่นี่นะฮะ Ohio <laughs> ไปดีกว่า เอาละ อุ้ย อะไรกันนี่ เอา อุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาต่อยกันแล้วอุ้ยเอา เอาต่อยกันทำไมอ่ะ เอา ต่อต่อยกันทำไม อะไรวะเนี่ย อุ้ยอะไร อะไร วิ่งหน้าตังมาหาเฉยเลย อะไรครับ มองอะไรพี่ เอา เฮ้ย เฮ้ย เขาเฮ้ยแล้วแล้วไงต่อ เขาเฮ้ย อุ้ย What Can we play something else อะไรอ่ะจุดจุดจุด yeah ไปดีกว่า ใครมันชักปืนออกมาแกลกๆเมื่อกี้นี้ได้ยินนะ อุ้ย สวัสดีครับ เขาต่ออะไรวะนะ โอเค เออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ เอ่อ และนี่ก็คือการออกกำลังกายตอนเช้าของคนเอ่อ Ohio นะครับผม อ่าเขาจะออกกำลังกายโดยการ กระโดดแล้วครับ แล้วก็ชูมือขึ้นฟ้าอย่างนี้นะฮะ เป็นไงฮะ การออกกำลังกายของคน Ohio นะ แล้วเขาก็มาออกกำลังกายที่หน้าคาเฟ่ด้วยนะฮะ เป็นไงนะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีคนยิงกันข้างหลัง อุ้ย ไม่น่าใช่ละ ไม่ไม่ไม่น่าใช่ละ เฮ้ย เอาใครตาย เอาละครับ ตอนนี้มีการตายเกิดขึ้นนะ เป็นตอนนี้ฮะ นักสื่อสื่อข่าวนะ เพกกี้บอยนะกำลังวิ่งเข้าไปหาสถานการณ์นะฮะ ไปดูซิว่าใครเขายิงกันตอนนี้นะฮะ โอ้นี่ไงครับด้านหน้าเราเลยฮะกำลังยิงกันอยู่เลยนะฮะ สวัสดีครับคุณเบคอนนะครับ ไปละ ตอนนี้ ทางเราได้ทำการแอบส่อง ว่า มีคนยิงกันแถวนี้นะครับ มารีวิวเกมหรือมารีวิวอะไรเนี่ย อืม ทำไมคน Ohio ก็ต้องยิงกันด้วยนะฮะ ไม่เข้าใจนะฮะ แล้วเขาไปซื้อปืนมาจากไหนอะ ว้าว คนดูอู้ โอ้ยิงกันแล้ว เอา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  อุ้ยยิงกันหรือเปล่า ยิงกันหรือเปล่าจังหวะนี้ ฮะมีโล่กันด้วยเหรอ เขาซื้อโล่กันด้วยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ ไหนบ้างเขาถือโล่อยู่นั่นน่ะ อุ้ยยิงกันแล้ว อุ้ยอุ้ยระเบิด อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรกัน อุ้ยระเบิดอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินมาทำไม อะไรครับพี่ อะไรอะ let's go อะไรสักอย่างผมรู้อ่านไม่ทัน แต่ไปแล้ว Among Us วิ่งไปแล้ว โครงกระดูก เนี่ยเออ ใช่ โครงกระดูก <laughs> What the โครงกระดูกปล้นเหรอ โครงกระดูกปล้นปั๊มน้ำมัน อะไร ธนาคาร โดนปล้นเหมือนกัน โอ้ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยิงกันในธนาคารด้วย เอออ๋อไปอ้าวยิงกันเลย เออ ยิง เออ เออ เออเอาอู้อู้ อู้ระเบิดธนาคาร อืม อุ้ยต่อกันแล้ว อุ้ยยิงกันเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยยิงกันแล้ว อุ้ยยิงกันเลย อุ้ยยิงกันเลย อุ้ยตายเลย อุ้ย อุ้ยกระทืบซ้ำเลย เอา เอ้ย อะไรแก มืออีกแล้วเหรอ เอาไปแล้ว เอา อุ๊ย ยิงกันเลย อะไรวะ กูไปด้วยหนีดีกว่า ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วครับ ส่วนพี่เขาคนนั้นก็ เอ่อ ซื้อแชลงมาทุบ เอ ที เอ็ม นะฮะ นี่คือการหารายได้ของคน Ohio นะฮะ เขาไม่ได้คิดจะทำงาน แต่ เออเขาทุบตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อเอาตังค์นะฮะ นี่ ร้านเบอร์เกอร์เป็นไง นี่มีแบบขับไปสั่งด้วย เออ เอาเบอร์เกอร์ปลาฮะ ไปรับออเดอร์ฮะ แต่ไม่มีพนักงานนะฮะ แล้วก็ขับออกไป คุณคิดว่าอันนี้เขาชี้ไปทางไหน <laughs> นี่คือลูกศรของแบบ Ohio นะฮะ อุ้ย ตัว เอ ที เอ็ม อยู่หน้าร้านพอดี เราก็ต้องทำเข้าเมืองตะเหลียวต้องเหลียวตาตาม ก็คือการทุบตู้ เอ ที เอ็ม อืม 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 ทุบไป ทุบไป เรียบร้อย ทุบไปอีกเรียบร้อย ได้ตังค์ เป็นไง ว้าว การหาตังค์ของ Ohio แล้ววิธีการเข้าร้านนะฮะ เราไม่ได้เข้าทางหน้าร้านนะ อืม เราเข้ากันทางนี้ เป็นไง มีตังค์อยู่บนโต๊ะเก็บเลย รออะไร เป็นไงฮะ นี่คุณดูเบอร์เกอร์ สามสิบบาทนะฮะ แล้วนี่ก็โคล่า สามสิบบาทเหมือนกัน ราคาเท่ากันนะฮะ แต่ว่าเกมนี้มันไม่ได้ใช้เป็นบาทสิ อุ๊ย อุ๊ย อ้าว เจออีกแล้ว ไอ้ซิดลอร์ด อ้าว เฮ้ย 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 อะไรอะ ขายอะไรอะ คืออะไรนี่ อุ้ย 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 อย่านะ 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 อุ้ย อย่านะ ควักออกมาอะไร เห็นนะ เห็นนะ อย่าบอกนะว่า โอ้โห ขายปืน ไม่กอด <laughs> โอเค เราจะ เอ่อ เรียกว่าไงดี ไปบุก เอ่อ เขาเรียกอะไรดี อ่า ค่ายทหารนะ ทำไมท่ากูท่าโพสอย่างนี้วะเนี่ย ว้าว ท่าโพสเท่จังเลยนะ ซึ่งเรามาเปิดแผนที่ดูกันหน่อยดีกว่า นี่คือโทรศัพท์ของคน Ohio นะ สัญญาณคือ R Mobile <laughs> <laughs> เวลาแปดโมงเช้าเปิด map นี่เป็นไง นี่คือ map ของเกมนี้นะฮะมาเป็นไงเจ๋งปะล่ะ นี่ฮะคือ นี่คือสถานี นี่คือค่ายทหาร เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยสามารถมาได้ด้วยเห็นปะอ๋อน่อมีการนำทางให้เราด้วยไปงั้นเราไปบุกค่ายทหารกันเลยดีกว่า let's go ขี่สเก็ตบอร์ดไปสวัสดีครับมันมีตอนเช้าหรือเปล่า ไม่สินี่มันตอนกลางคืน นี่ถึงแล้วค่ายทหารเป็นไงเร็วใช่ไหม แล้วเราก็สามารถ เอ่อ เอา แลนด์มาร์กออกได้ โดยการที่ว่าเปิดมือถืออีกรอบหนึ่ง กด map แล้วก็ตรงนี้ clear waypoint นะฮะ คือการเคลียร์แลนด์มาร์กที่เราวางเอาไว้นั่นเอง เอ่อ เข้าเป็นไงอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเคยมาเล่นแบบนี้ก่อนหน้านั้น เห็นคนมันเอาไอ้เนี่ย กล่องอันเนี้ย อะ เอ้ย โอเค คุณผู้ชมฮะ ก็เอาไว้ อี พี หน้าแล้วกัน เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะแม่ผมเล่นแล้วอะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย